กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีนโยบายปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรไปสู่การทำการเกษตรที่มีมูลค่าสูง โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี เน้นการเพิ่มผลิตภาพและมูลค่าต่อหน่วย รวมทั้งพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสินค้า มุ่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบทางการเกษตร ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความมั่นคงทางรายได้ให้กับเกษตรกร โดยได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้ามูลค่าสูง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. จัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของประชาชน 2. เสริมสร้างให้อาสาสมัครเกษตรระดับหมู่บ้าน เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการเกษตรของหมู่บ้านอย่างมีประสิทธิภาพ และ 3. ส่งเสริมให้มีการจัดทำแผนกิจการสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ได้แก่ สินค้าเกษตรอัตลักษณ์ สินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าเกษตรแปรรูป สินค้าเกษตรอัจฉริยะ และสินค้าเกษตรชีวภาพ เป้าหมายการดำเนินการอำเภอละ 1 หมู่บ้าน เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรร้อยละ 5 ต่อปี โดยมีรายได้มากกว่า 180,000 บาทต่อปี โดยมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ระดับอำเภอ หรือทีมอำเภอ โดยมีนายอำเภอเป็นประธาน เกษตรอำเภอเป็นรองประธาน มีผู้แทนหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นคณะทำงาน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรเป็นเลขานุการ 2. คัดเลือกหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยคัดเลือกหมู่บ้านที่มีความพร้อมพัฒนาด้านการเกษตร มีการรวมกลุ่มเกษตรกร มีคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้มแข็ง 3. คัดเลือกอาสาสมัครเกษตร 3 รายต่อหมู่บ้าน อย่างน้อยหมู่บ้านละ 1 คน โดยมีอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน 1 ราย และอาสาสมัครเกษตรสาขาอื่นๆ จำนวน 2 ราย 4. จัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยคณะกรรมการหมู่บ้านดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยการมีส่วนร่วมของอาสาสมัครเกษตร และกลุ่มเกษตรกร ในการเพิ่มเติมข้อมูลด้านการเกษตร เสนอโครงการแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านการเกษตร และแผนธุรกิจรายสินค้า 5. ขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยอาสาสมัครเกษตรถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีให้แก่เกษตรกร ประสานงานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ติดตามเกษตรกร และจัดเก็บข้อมูลในแอปเกษตรกรพร้อม 6. จัดทำแผนธุรกิจรายสินค้า โดยกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน จัดทำแผนธุรกิจพัฒนาธุรกิจรายสินค้า เพื่อมุ่งสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง จังหวัดสมุทรสงคราม ได้ดำเนินการโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ บ้านนางพิมพ์ หมู่ที่ 3 ตำบลบางขันแตก อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งชุมชนบ้านนางพิมพ์ เป็นชุมชนที่มีศักยภาพในการผลิตส้มโอ ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของชุมชน เนื่องจากลักษณะทางกายภาพ ชีวภาพ เศรษฐกิจ สังคม เหมาะสมต่อการผลิต เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง คนในชุมชนมีความสามัคคีเกื้อกูลกัน มีสมาชิกแปลงใหญ่ส้มโอตำบลบางขันแตก ที่รวมกลุ่มกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาส้มโอสู่การเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยเน้นการสร้างความรู้ด้านการปลูก และการดูแลรักษา การจัดการผลผลิต การสร้างมาตรฐานสินค้า ตลอดจนการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ สามารถแข่งขันในตลาด และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าได้ ซึ่งปัจจุบันกลุ่มได้รับการรับรองมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ 2 มาตรฐาน ได้แก่ มาตรฐาน GAP และมาตรฐาน GI ที่เปรียบเสมือนเป็นแบรนด์ของชุมชน ที่บ่งบอกถึงคุณภาพและแหล่งที่มาของส้มโอในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม ในโอกาสนี้เรามาร่วมแรงร่วมใจกันขับเคลื่อนโครงการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อพี่น้องเกษตรกร บ้านนางพิมพ์ หมู่ที่ 4 ตำบลบางขันแตก อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการ